อิจฉาล่ะคะ ความอิจฉานี้มันเกิดจากภาวะอารมณ์เนาะที่รู้สึกขุ่นมัวภายในอะค่ะ แล้วมันสะท้อนออกมาสู่ภายนอก ทั้งๆที่เราไม่รู้ตัวเนาะ มันเกิดจากความขาดบางสิ่งบางอย่างลึกๆที่อยู่ข้างในตัวเราอะค่ะ ความอิจฉากับความรักนะคะ ปกติเราจะไม่เคยพูดมันพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะคะสองเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะความรู้สึกขุ่นมัวที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรา และมันถูกสะท้อนออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเกิดจากภาวะที่เราขาดการเติมเต็มบางสิ่ง และนั่นก็คือความรัก เพราะถ้าเรามีความรักที่มากพอให้กับตัวเอง ให้กับคนอื่น เราจะมีความเติมเต็ม แล้วก็จะมีหัวใจที่ยินดีกับคนอื่นได้เสมอ โดยที่เราจะไม่อิจฉาเขาเลยค่ะ ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราในทุกๆวันเลยค่ะ มันสามารถเกิดภาวะนี้ได้ตลอดเวลา แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าเรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง อย่างเช่น คนในครอบครัวเรา เรามีพี่น้อง ถ้าในฐานะเราเป็นพี่ แล้วเราเห็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่รักเอ็นดูน้องสาวเรามากกว่า แล้วเรารู้สึกไม่ได้ยินดี หรือไม่ได้รู้สึกเอ็นดูเขาเหมือนที่ทุกผู้ใหญ่เขาเอ็นดู เรากลับรู้สึกนิ่งเฉย แสดงว่า เราแอบอิจฉาน้องอยู่ลึกๆ หรือในสถานการณ์คนรัก ถ้าวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคนรักเราเขาประสบความสำเร็จ เราอาจจะรู้สึกยินดีกับเขานะคะ แต่เรายังแอบมีความรู้สึกลึกๆอยู่ว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนเคียงข้างเขา หรือประสบความสำเร็จมากกว่าเขา แต่อลิไม่ได้หมายถึงทุกคนที่จะรู้สึกแบบนี้นะคะ แค่ให้ไปสำรวจตัวเองดูว่าเรามีความรู้สึกที่จะชื่นชมยินดีกับคนที่เรารัก หรือกับคนในครอบครัวของเราได้อย่างเต็มใจจริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าเรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกมีภาวะอารมณ์อิจฉาอยู่ เราจะจัดการมันแล้วก็รับมือมันอย่างดี และสามารถหาทางออกจากภาวะอารมณ์แบบนี้ได้เร็วค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งเนาะที่เราต้องใช้ความสามารถและความพยายามในการฝึกฝน สังเกตอารมณ์ของตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ เรารู้สึกยินดีกับเขาจริงๆไหม หรือเรายังรู้สึกแอบแบบเฉยๆ หรือเรารู้สึกไม่โอเค อันเนี้ยมันเป็นการฝึกฝน เพื่อที่จะสำรวจความรู้สึกภายในของตัวเอง ถ้าคุณยังมีความขี้อิจฉาอยู่ มีภาวะขุ่นมัวในจิตใจเกิดขึ้น ทำให้คุณต้องกลับมาสำรวจตัวเองนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าตอนนี้ตัวเองเกิดภาวะ ต้องการการเติมเต็มจากคนที่เรารักในด้านไหน